เปิดดู เฮ้ยใครคลิปเด้อ
วันขอปีเด้อ
สวัสดีสบายดีจ้า
ขอปีแล้ววันนี้
เอฟ ซี ทุกท่านมือจะบังกล้องแม่ได้ลูก
บ่ได้บัง
แต่ทางผีมันบังเนาะ มื้อนี้ก็อันนั้นจับไก่ในคอกอะไรพี่น้องเอ้ยส่วน
เพิ่นฮอดเมียเพิ่นสิเพิ่นโทรมากิน
อันนั้นสู่เอื้อยกิน
เพิ่นฮอดลูกบ่
สู่หมูกินมันมาลิน
ก็โทรมาตามอยู่เด้น่ะเห็นว่ากัน
อืมเพราะว่าไก่ในคอกเขาก็หลายโตอยู่นะเอาไก่ในเฮือนนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้อันนั้นบ่ได้ไปตลาด บ่ได้ซื้อ ไปตลาดก็จักสิกินพี่ซังในตลาดก็มีไก่มีเป็ดมีปูมีปลากัน เขาก็คือสิเบื่อกินแหละ
เคยเล่นเค็มมันกูซื้อสองตัวอยู่บ่
ซื้อตัวหาสิบพัน
ไก่สองตัวเลยได้นี่พี่น้องเอ้ย
กูซื้อสองตัวอยู่บ่
มันซื้อแต่บน
แต่ก็สิกลัวตัวนี้ก่อน
บนมันเลย
ปีครับมาสดๆ
กูย่านว่ากูซื้อตัวสามตัว
ลาบไก่ใส่ปีเด้อพี่น้องเด้อ
อืม ลูกก็ไปจับกล้องใส่ให้เลย
อืมอืม
เก็บกบก็ซื้อเนาะ
อืมอืม อืมก็คือว่าปีเฮามีอยู่
ฮะเอาบอกว่า
โอเคก่อนลูกอ่ะ
ตอนนี้ก็ลกคนแล้วเราก็มาลนไฟเด้อพี่น้องเด้อ
พอดีพี่น้อง
ให้เมียเฮ็ดให้กินก่อนมื้อนี้
พอดีแบบไก่อ่อนนะ
ก็น่าก็เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเวียกมาตากแดด
บ่คันเฮ็ดเวียกแล้วคนบ่ได้อันนั้นคนบ่ได้ใช้
บ่
อืม คันเฮ็ดเวียกแล้วก็บ่ใช้
ก็เฮ็ดไปบ่ได้ บ่ได้เร่งมันได้ดอก เฮ็ดส่ำ
คันบ่เฮ็ดเวียกนี่เราก็อยากใช้ผัวนี่จะเป็นหยัง บ่อยากให้ซอยโลดได้ คันอยู่ละล่าเลย
ค่ำแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
คันออกไปข้างนอกหาเงินแห้งเต็กขอบ่ใช้เลย
ตัวแม่เบิดสอง
มาหอดเฮือนหอดได้กินข้าว
เอาเพิ่มแสงพี่น้องลงไป
อ้วนอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
เกลือทุกมื้อไก่ เกลือเช้าเกลือแลงเด้อพี่น้องเด้อเห็นอยู่ในคลิปเนาะ
คันเขามาซื้อเฮากะ
ตัวห้าหกสิบมัน
ได้อยู่บ่หาสิ
เขาขายโลเจ็ดสิบ
บ่ได้บ่ได้
หึ
เขาขายโลเจ็ดสิบหกแปดสิบค่ะ
เขาซื้อเป็นกิโลได้เนาะ
เออทางเขาก็ขายยกเลยเขาก็ ไหลราคาห้าสิบห้าสิบก็ได้ แต่ทำ
บ่เลี้ยงไว้กินนี่แหละบ่พอได้เข้าได้ขายนั่นหรอก
อันนั้นเด้ เขาถามซื้ออยู่เหรอ เอาไว้ต้อนหับพี่น้องหมู่คู่นี่
อืมคือแบบนี้มาแล้วจับขากินเนาะ
อืมไปซื้อเขามากระแพงคือกันไป เนี่ยไปกินสดๆเขาขาเลี้ยงขายอยู่ตลาดนะเพ้อๆนะท้องสามมื้อยังขายบ่ออก มันเป็นไก่เก่าซ้ำเขาถามกับไม่อยู่ว่านี่ไม่ไม่กูโตเขาก็ขามึงเศร้านี่
อืม เดี๋ยวไผบ่อยากขายของเนาะไผบ่อยากนั่น
อืม มันเป็นการขี่ตัวนะเฮ้ย
การค้าขายคือการตั๋วล่ะ
จะเข้าใจบ่ ตัวไม่ไม่ ซีนคือกันปูปลานี่นี่นะห้ากระขามือเศร้านี่โลดนี่ ที่จริงเขามาเบิ่งแล้วมันโมเมน
อันนี้เป็นคำของพ่อข้อยสอนเด้อเฮ้ยเด้อ ไปฆ่าอิหยัง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง ไปหยัง ไปเซิกคือไปฆ่า ไปฆ่าคือไปตั๋วแบบนี้ล่ะ <laughs>
ตัวแม่ค่ะนะ
อืม แม่นแล้วไปเซิกก็คืออธิบายเด้อพี่น้องเด้อสมมุติว่าลงสนามเนาะ เซิกสงครามนี่ บอก เขาเจ้าบ่ฆ่าเขามีเขาฆ่าเราแบบนี้นะพี่น้อง คันว่าไปเซิกไปสงครามเนาะพี่น้องเนาะ
จักสิเฮ็ดอะไรดอกเบิ่งก่อนนะ
ไปฆ่ากันแนวใดก็
ครัวมันสะอาดก่อน
แนวใดสิได้กำไรก็ตั๋วแหล้วแบบนี้แนวใดสิได้ค้าได้ขาย อันเป็นความจริงเด้อพี่น้องเด้อ
โตเลยยันบ่อิ่มเนาะพี่น้องเนาะ กินบ่อิ่มเพราะว่า โอ้ยไปเฮือนนั่นนี่กินข้าวบ่อิ่ม รับข้าวหน่อยเพราะว่าบ่ได้เด้เนาะ
อืม
ให้เขาเว่าให้ควันว่าสิซะ
ไก่แม่เบิดสองเด้อพี่น้องขา มื้อหน้ามันจับไก่ผู้กินให้มันใหญ่ก่อนเนาะบัดนี้เนาะเฮ้ยเนาะ เลี้ยงมันใหญ่ส่ำใดส่ำหนึ่งแล้วจับตัวเดียวกินเลยบัด ให้มันน้อย
มันพอดีแซ่บไก่อ่อนๆแนวนี้นะ
ก็เลยสองตัวพี่น้อง อืม ส่ำไก่ขวัญแล้วนี่
ไก่อ่อนสำนีมันพอดีแซ่บพอดีกิน
ตกลงสิก้อยหรือสิซั่ว
จักป้าเจ้าว่าให้เฮ็ดอะไรบุ
ปีก็ขอขวัญมาแล้วพี่น้อง
เฮ็ดบ่
ปีก็ตัดมาสดๆนั่นเลยพี่น้องเด้อ
จักสิได้มีดเลย มีดดำๆนะไปใส่เลย
ตัดมาสดๆเลย
อืมอยู่นี่ มาพี่มามา
ปีเนาะพี่น้อง บ่ได้พ้นมีดให้โดนแล้วเริ่มบ่เข้าบ่แล้วรีว่องแว่งเบิดแล้ววิ่งก็
อืม วางเลยเอาไว้อันหนึ่งใส่เสื่องไว้อันหนึ่ง อืม ปาดตัวนี้ออกก่อน เอาออกก่อนพี่น้อง เหนียงมันนี่นะ โอ้เต็มโหมันไปอยากกินฮะหำอันน้ำหมูนะ
หลังคากับมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ สำเร็จเสร็จสิ้นเด้อพี่น้องเด้อเราก็ใส่พัดลมมัน เมื่อยเพลียแดดแล้วก็พากันลงมาก่อนพี่น้องเอ้ย ก็สิมุงก็สิ ก็ มื้ออื่นสิเอามาย้ายๆแล้วก็ตอกสองคน
จะสิตอกกับไผกันบ่สองคน เมียก็เฮ็ดนำบ่ได้ได้แนวนี้ อุ้ย บรรยากาศอันนั้นพี่น้องเอ้ยครัวเรียบร้อยแล้ว ครัวเรียบร้อยแล้วมีแต่อัน ร้อยแล้วอัน อืมจับผ้าให้แม่ก่อนลูก นั่งซอยนี่นะคือว่ามันคักมันเจ็บใจพี่น้องเอ้ย ยืนนะคะมันเมื่อยเพื่อสิซอยแล้วเนาะ
ปูสาดเห็ดนั่นแล้วมันค่ะ
อืม
เห็ดนั่งเห็ดโทนัง นี่เห็ดอันยืนโกะก้มเงยก้มเงย
ยืนกับเพื่อสิซอยแล้วนะพอแห้งเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ แม่จับมีดอีกอันนั้นตัวหนึ่งให้แน่ตัวบ่แม่นอันเออตัวนั้นแหละ
นี่
เออ ให้พอมีดพ้นใหม่
โอ้อันนี้อุ่นนะบ่อันเขาเย็นเนี่ย
เอออุ่นแล้วมันเบิ่งดูมันบ่เป็นกินซ้ำบ่จักแม่ แบบ
แล้วเลย
เออ มันคือเป็นนั่นเอาไว้ต้มให้หมู มันแล้วแห้ง บ่จะเข้าแล้ว
อื่นสีเขางามมากิน
อิหยังบ่อยากเฒ่า
มีดนี่แล้วโต๊ะเขาๆพอหน้าเราไปเสื่องไว้
อืม
แล้วพ้นเนี่ยเราไปเสื่องไว้
จักเราไปเชื่องไว้หยัง
เอาเราย่านแม่เห็ดเป็นแขวตะกะแตนเราขี้ข้านผล
อืม
ลาบไก่อ่อน ลาบใส่พี่จังกอปีบอกเพิ่นเว้า
ลาบสปี
ข่อยสิให้เพิ่นและลาบข่อยสิซอยไว้ให้ได้ได้ ให้เพิ่นมาเฮ็ด ข่อยสิซอยข่อยสิเตรียมเครื่องของไว้ให้ แม่ แม่ ออกมานี่ก่อนปิดก่อนลูก
เบาเด้อ
อืม
เอาไว้ใจมันก่อน
เออหัวใจมัน สิเห็ดอันนั้น สิเห็ดลาบลูก
เฮ็ดลาบใส่ปลามน
ให้ประมุนและเห็ดแม่สิซอยไว้เลยให้ประมุนมาเห็ดประมุนเราเห็ดแซ่บ
อืม
แม่เห็ดเลยแม่ยันเราติ สุดน้ำตัวเองแล้วก็อย่า
อืม
มีแต่แม่สิเตรียมไว้ให้เป็นผักเป็น อันนี้ให้ แล้วก็ให้ประมุนเห็ด
ปลามนเราเฮ็ดอาหารแซ่บ
อืม
เดี๋ยวเราติ
อืมแม่เห็ดโบโบถือปากเรา ใส่พี่น้องเอ้ยเอาพันนั่นเอานี่เลย
ซักเลย
อืมตักเลย น้ำล้นบ่ลูกในพังเบิ่ง น้ำในห้องน้ำ ล้นบ่ อืมไปปิดให้แม่ลูก แม่ฟังเสียงคือคือน้ำล้น หิวข้าวเลย หากินดีกว่านี่แม่ต้มไก่นี่กินเบิ่งดอกลูกไก่มันไก่อ่อนสุกไวอยู่ ยังเพิ่นอยากสู้อันนั้นนะ
ว่าอย่าง ลูกชายเจ้านั่นไป กับพ่อเฒ่าเด้อ
บ่ คอยสิเตรียมให้แล้วเจ้าเป็นคนลาบเด้อ
ได้ค่ะ เยี่ยมโลด
เพราะว่า ยันเจ้าอันน่ะ
เฮ้ยข้างหม้ออีกเตาหนึ่งได้เฮ้ย เห็ดอีกเตาหนึ่ง
เพราะยันเจ้าตี
เขากระซุกเลยเอ้ย
ปตีดอก
เจ้าเฮ็ดโลดเจ้าเฮ็ดโลดมันจังแขบใจเจ้า
เขา
คอยเตรียมให้
กินข้าวซุปก่อนนะสัก
เขาซุกก่อน
คอยเตรียมให้นั่งลุงไปอาณาไปไปหาผักหอมผักบัวในตู้เย็นออกมา ผักสลงสลัดหมักเป็นหมักอิหยังหมักเขือเอาออกมาลูก
เบิ่งดูเบิ่งหน้าเนี่ยเบิ่งเป็นสาวเลยนะสุ
สูงละ
สูงไงเงินเบิ่ง เบิ่งไงอ้น
เพียงพอ
สูงเลย
ป้าหยืดอะไร
อืม สูงมันหักน้อยนะ
เพียงคอบ่
ไปแทง ลูกหลานนะสุ เฮ้ยเฉียบนอน
อีหยังอยากโนนนางอันนี้
เออซึมซึมอยู่
เฮ้ยยังมาเย็นนะเฮ้ย
ใส่จอกมึงไง
จอกกูลายซื่อๆดอก
ลายซื่อ
อืม
ทางไหนเฮ็ดยังเด้
อืม เออกองไว้นี่แล้วแม่จัดการเอง เจ้าเห็ดมันเสือนั่นดอก อ่าพี่น้องอันนี้ก็ได้ซอยไว้เรียบร้อยแล้ว ไว้ให้เอื้อยเฮ็ดให้อันนี้ ต้มเนาะพี่น้องเนาะไก่สองตัว ต้มแน่แล้วก็ ลาบแน่อันนี้ก็ผักหอมซอยเตรียมไว้ให้เพิ่น นี่ผักล้างเรียบร้อยแล้วเสี่ยวเป็นคนล้างเนาะพี่น้องซอยๆกัน อันนี้ก็ปีเพิ่นว่าเพิ่นสิลาบใส่ปี ซอยให้เรียบร้อย มันก็แม่ครัวมน
สบายดีจ้ะพี่น้อง กับเขาวก่อน
เพิ่นก็ขัวซีนนะเด้อพี่น้อง ขัวซีนไก่
รวนใส่น้ำมันพืช มันจังหอม
ขัวใส่ใบมะกรูด
อืม น้ำข้าว
อ้าวพี่น้องเบิ่งรวมๆบรรยากาศยามแลง
ตกเลยลูก
กาหน้าพอทวันนั่นนะกะ
ตกได้ตกได้
ดูให้มันอยากกินนี่เพิ่นจะกินเพิ่นดูนั่น
นี่ก็อีแม่แล้วก็ เสี่ยวเนาะพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
กินลาบไก่กินข้าวแรงนำ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อป้อนข้าวร้านก่อน
อ่ะมันหยอดเนาะหยอดบ่นี่
อืม
ยืนห่าง
เออจับกระโตคืออันนั้น
มันขี่สุวังนั้นเด้สีแท้ขี่หวานเนาะแม่
อืม
เออสามสี่มือมาเลย
เออลูกเจ้ากินอันนี้เด้อ
นั่งลูก
มากินแกงนี่
เออป้อนนี่
เออนี่บ่กินนี่ตัวนี้ซื่อๆอยู่กินบ่เผ็ดนี่ มากินตัวนี้
เพิ่นแก้เมื่อย
นะคะได้ไหม เนี่ยตูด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 
เฮือนอ้นน้อยกับหมู่คู่มาเต็มเฮือน
เห็นแต่ตีนก็หูแล้วว่าตีนไก่ลากพี่น้องไหมบ่แม่น อันนี้จะว่าตีนไก่ลากนี่เพิ่งตีนก็
คนเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นใส่ปีเด้อ ใส่อันนะ ข้าวคั่วหมักแป้งนัวเรียบร้อยแล้วเนาะ ปลา ต้องมีเคาะน้ำเนาะ
อ้าว มันต้องคัก
ต้องเคาะปอกปอกปอกเลยเนาะ
อืม
อืมหันมาทางนี้ ลองลำได้พี่น้องเอ้ย
หูจะแท้ได้หาโอนเลย
อืม ลองลำเนาะถือหลด หลดประมนซื้อให้บริฟ้าเลย ดูดนมสบายใจเฉิมเขาเปิดพัดลมให้อีกได้ เป็นอะไรแม่โคมนแล้วแล้วบ่ ต้ม แป๊บเดียวพี่น้องเรียบร้อยเนาะเอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า